สวัสดีครับ ผมคิดว่าหลายคนนะครับน่าจะได้เห็นข่าวที่คุณปั๊บโปเตโต้เนี่ยเขา admit เข้าโรงพยาบาล เพราะว่าหลังจากที่เขาแสดงคอนเสิร์ตเสร็จเนี่ยเขามีอาการมึนหัวคลื่นไส้แล้วก็อาเจียน พอไปตรวจเนี่ยก็เจอว่าเขามีค่าโซเดียมในร่างกายที่ต่ำมากๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินจำเป็นต้องรีบรักษาโดยด่วนนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวของภาวะโซเดียมต่ำมาเล่าให้ฟังว่ามันอันตรายตรงไหนยังไงอาการมันเป็นแบบไหน รวมทั้งสาเหตุอะไรที่ทำให้คุณปั๊บโปเตโต้เนี่ยเขามีโซเดียมที่ต่ำขนาดนี้ ที่สำคัญครับผมจะแปลผลเลือดของคุณปั๊บโปเตโต้ที่ออกสู่โซเชียลให้ทุกคนฟัง และตรงนี้ครับน่าจะเป็นประโยชน์กับนิสิตนักศึกษาแพทย์หลายๆคนรวมทั้งแพทย์จบใหม่ด้วย เพราะว่าเพียงแค่ผลเลือดที่เราเห็นแค่นี้มันสามารถที่จะบ่งบอกเรื่องราวของคุณปั๊บโปเตโต้ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันดู พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ คุณปั๊บโปเตโต้เนี่ยนะครับเขาก็อายุ 43 ปีเท่าผมนี่แหละครับเพียงแต่ว่าเขาเกิดก่อนนิดนึงนะครับก็ถือว่าเขาเป็นพี่ผมนะครับ เขาเนี่ยก็แสดงคอนเสิร์ตครับแล้วหลังจากนั้นมีอาการมึนหัวคลื่นไส้อาเจียน ไปตรวจเจอว่าโซเดียมต่ำอยู่ที่ 124 ซึ่ง 124เนี่ยถือว่าต่ำมากนะครับโดยปกติแล้วคนเราเนี่ยโซเดียมจะอยู่ที่ 135 ถึง 145 แล้วก็โดยเฉลี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆ 140 นี่แหละครับ ค่าความเข้มข้นของโซเดียมตัวนี้เนี่ยจะต้องอยู่ในบริเวณที่เรากำหนดไว้เท่านั้น 135 ถึง 145 เพื่อให้ร่างกายของเราทำงานได้เป็นปกติ ถ้ามันผิดปกติไปจากนี้แล้วล่ะก็มันจะเกิดปัญหาต่างๆ นานาตามมาครับ โดยเฉพาะปัญหาต่อระบบประสาทนั่นก็คือสมอง เพราะว่าเวลาที่โซเดียมมันต่ำมากๆในร่างกายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือร่างกายจะมีน้ำที่ดูเยอะเกินไปนะครับทำให้ความเข้มข้นหรือ osmolarity ของเลือดเนี่ยมันต่ำเราจะเรียกภาวะนี้ว่า hypoosmolarity นะครับพอความเข้มข้นของโซเดียมในเลือดเนี่ยมันต่ำมากๆ แล้วเลือดตัวนี้ไปเลี้ยงที่สมองนะครับซึ่งสมองเนี่ยจะมีค่าโซเดียมในเซลล์เนี่ยปกติ นะครับปกติเลย ดังนั้นแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ สมองมีความเข้มข้นโซเดียมปกติ แต่เลือดมีความเข้มข้นของโซเดียมต่ำกว่าปกติ มันจะเกิดปัญหาอันหนึ่งก็คือน้ำในเลือดเนี่ยจะถูกกระบวนการออสโมซิสเข้าไปในสมอง ทำให้เซลล์สมองเนี่ยมันบวม สมองทั้งอันบวมครับ พอมันบวมแล้วเกิดอะไรขึ้น เราก็จะมีอาการเหมือนคุณปั๊บโปเตโต้นั่นแหละมึนหัวบางทีก็พูดจาไม่รู้เรื่องสับสนนะครับ และพอคลื่นไส้อาเจียนสักพักหนึ่งเป็นหนักมากปุ๊บก็จะแย่ลงได้ถึงขั้นชักหมดสติและเสียชีวิตได้เลยนะครับ สมองของเราเนี่ยผมเคยเล่าไว้หลายรอบแล้วนะครับ ว่าเวลาที่มันบวมเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะครับ ถ้ามันบวมเนี่ยมันบวม ป่องขึ้นจะมีความดันในโพรงกะโหลกที่สูงขึ้นเนื่องจากว่าตัวกะโหลกของเราเนี่ยมันเป็นกระดูกแข็งๆใช่ไหมครับมันก็เป็นพื้นที่ปิดไม่สามารถให้สมองเนี่ยขยายตัวเพื่อลดความดันได้ ทีนี้พอมันขยายไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องหาทางออก ซึ่งในกระโหลกของเราเนี่ยมันจะมีรูอยู่รูหนึ่ง ที่ฐานกระโหลกเราเรียกว่า foramen magnum นะครับมันเป็นรูที่สมองเนี่ยมีก้านสมองแล้วก็กลายมาเป็นไขสันหลังที่ออกมาตรง บริเวณสันหลังของเราทีนี้ถ้าเกิดว่าสมองมันบวมมากๆจากภาวะโซเดียมต่ำมันก็จะไหลเข้าไปในรูนี้แล้วก็ไปกดโดนก้านสมองกับส่วนของไขสันหลังส่วนบน ซึ่งมันเป็นบริเวณที่สำคัญมากๆในการควบคุมการหายใจควบคุมความดันโลหิตควบคุมการรับรู้สติครับ ถ้าเกิดมันโดนกด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณหยุดหายใจหัวใจคุณหยุดเต้น คุณก็ไม่ได้สติแล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตนะครับดังนั้นภาวะโซเดียมต่ำที่ทำให้เกิดภาวะสมองบวมเนี่ยจึงเป็นภาวะฉุกเฉินที่จำเป็นจะต้องได้รับการแก้ไขอย่างรีบด่วนเลยทีเดียวมิฉะนั้นอาจจะถึงขั้นชีวิตเลยก็ได้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยทำไมกรณีของคุณปั๊บโปเตโต้จึงมีโซเดียมที่ต่ำได้ขนาดนั้น นะครับ เราต้องเข้าใจนะครับว่าจริงๆเนี่ยมันมีหลายภาวะที่ทำให้โซเดียมต่ำได้นะฮะโดยเฉพาะคนที่มีภาวะเจ็บป่วยทางร่างกายต่างๆแต่คุณปั๊บโปเตโต้เนี่ยเขาเป็นคนที่แข็งแรงร้องเพลงได้เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ฟิตนะครับดังนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งเราต้องเข้าใจว่ามันน่าจะเกิดขึ้นในกรณีนี้ก็คือการที่เราดื่มน้ำมากจนเกินไปทำให้เกิดความเจือจางของโซเดียมในร่างกายนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้น แล้วคำถามก็เกิดขึ้นเลยครับว่า แล้วคุณปั๊บโปเตโต้ดื่มน้ำไปเท่าไหร่ ทำไมนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่านักร้องเนี่ย เขาก็ต้องดื่มน้ำเรื่อยๆให้สายเสียงของเขาชุ่มชื่นเสียงมันจะได้ไม่แหบร้องเพลงได้นานนะครับดังนั้นเขาก็จะดื่มน้ำมากกว่าปกติแล้วตอนร้องเพลงอาจจะมีการเสียเหงื่อไปเยอะนะครับการเสียเหงื่อการที่ต้องร้องเพลงติดต่อกันนานๆแน่นอนครับสายเสียงมันอาจจะแห้งเราก็ต้องดื่มน้ำทดแทนเข้าไปดังนั้นอันนั้นจะเป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งทำให้คุณปั๊บโปเตโต้เนี่ยเขามีโอกาสที่ถ้าดื่มน้ำมากเกินกว่าที่ร่างกายจะจัดการกับมันได้ก็จะเกิดภาวะเจือจางของโซเดียมในร่างกายนะครับแต่เหตุผลที่2ก็คือว่า ในภาวะที่เกิดความเครียดทางร่างกายนะครับแล้วก็ความเครียดทางด้านจิตใจหรือการเจ็บปวดต่างๆเนี่ยมันจะมีกลไกหนึ่งที่ทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งเรียกว่าเวโซเพรสซินหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ anti diuretic hormone นะครับ ฮอร์โมนตัวนี้ถูกหลั่งจากต่อมใต้สมองส่วนหลังนะครับมันมีหน้าที่เก็บกักน้ำไว้ในร่างกายครับ ถ้าเกิดว่าคุณปั๊บโปเตโต้เนี่ยมีการร้องเพลงออกกำลังเยอะๆบนเวทีแล้วมันมีความเครียดทางร่างกายเกิดขึ้นเนี่ยไอ้ฮอร์โมนตัวนี้มันจะออกมา และออกมามันทำอะไรครับ มันเก็บกักน้ำไว้ในร่างกาย เยอะๆนะครับทำให้ปริมาณน้ำในร่างกายเนี่ย มันเพิ่มขึ้นเร็วและที่ยิ่งเราดื่มน้ำเปล่าเข้าไปเยอะๆมันก็สะสมในร่างกายเยอะทำให้โซเดียมเนี่ยมันถูกเจือจางได้เร็วมากๆเลย นะครับอันนี้แหละน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาในกรณีของคุณปั๊บโปเตโต้ คำถามคือคุณปั๊บโปเตโต้ดื่มน้ำไปกี่ลิตร นะครับตรงเนี้ยเราสามารถเอาผลเลือดของคุณปั๊บโปเตโต้มาคิดได้นะครับ คุณปั๊บโปเตโต้เนี่ยนะครับเขามีโซเดียมอยู่ที่124โดยทั่วไปเวลาเราคำนวณว่าดื่มน้ำเข้าไปมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราจะต้องรู้สิ่งต่างๆดังต่อไปนี้ข้อแรกก็คือว่าคนปกติเนี่ยถือซะว่าโซเดียมอยู่ที่ประมาณ140ละกันโดยเฉลี่ยนะครับมันลดจาก140ลงมาเหลือ24เนี่ยผมคำนวณมาแล้วมันอยู่ที่ประมาณสัก 11% ที่ลดลงไปนะครับทีนี้ร่างกายของคุณปั๊บเนี่ยปกติมีน้ำเท่าไหร่ คนเราทั่วไปนะครับมีน้ำประมาณสัก 60% ของร่างกายของน้ำหนักตัวนะครับแล้วคุณปั๊บเนี่ยผมไม่ทราบน้ำหนักแต่ว่าลองเอาเป็นว่าน้ำหนักมาตรฐานทั่วๆไปแล้วกันคนคุณปั๊บเนี่ยไม่ได้อ้วนไม่ได้ผอมนะครับถือซะว่าสัก70กิโลแล้วกันนะครับ 60% ของ70กิโลก็คือประมาณสัก42ลิตรนะนี่คือน้ำทั้งหมดในร่างกายของคุณปั๊บโดยคำนวณคร่าวๆนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่า ร่างกายของเรามีโซเดียมที่มันลดลงมา 11% นะครับแสดงว่าถ้าเราเอามาคิดความเข้มข้นความเข้มข้นก็คือปริมาณของโซเดียมหารด้วยปริมาณน้ำถึงจะได้เป็นความเข้มข้นนะครับความเข้มข้นตกลงมาจาก140เหลือ124ตกลงมา 11% แสดงว่าน้ำที่เพิ่มเข้าไปในร่างกายเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นในปริมาณที่เท่าๆกันนั่นก็คือ 11% เช่นกันนะครับ แล้วผมคำนวณออกมาได้ประมาณสัก5ลิตร 4.5 ถึง 5 ลิตรนะนี่คือน่าจะเป็นปริมาณน้ำที่น้อยที่สุดที่คุณปั๊บดื่มเข้าไปครับ แต่มันจะมีความยุ่งยากกว่านั้นนิดหนึ่งเพราะว่าอะไร เพราะว่าคนเราเนี่ยเวลาที่ออกกำลังกายหรือเต้นบนคอนเสิร์ตเรื่อยๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะสูญเสียเหงื่อไป เหงื่อของเราเนี่ยมันจะมีโซเดียมที่ต่ำกว่าในเลือดนะครับ โซเดียมที่ต่ำกว่าในเลือดนะพอเราเสียโซเดียมที่ต่ำกว่าก็แปลได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายเราควรจะเป็นโซเดียมในร่างกายสูงขึ้นคือความเข้มข้นในเลือดมันสูงขึ้น นะครับมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าถ้าเลือดของเราเนี่ย มันกลายไปเป็นเหงื่อที่มีโซเดียมต่ำกว่า ความเข้มข้นของโซเดียมที่ต่ำกว่าแปลว่าเราเสียน้ำเปล่าเยอะกว่าและเสียโซเดียมน้อยกว่าน้ำเปล่า มันจะทำให้ความเข้มข้นของเลือดเราเนี่ยมีโซเดียมที่สูงขึ้น แต่พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้น นะครับ แปลว่าถ้าเราคำนวณตามภาวะปกติเราไม่เอาเรื่องของเหงื่อนี่มาคิดเราไม่เอาเรื่องของฮอร์โมน antidiuretic hormone มาคิดเนี่ย คุณปั๊บโปเตโต้น่าจะกินน้ำประมาณสัก5ลิตร นะครับแต่ถ้าเอาเรื่องนี้มากินมาคำนวณด้วยแล้วเนี่ยคุณปั๊บโปเตโต้จะต้องกินน้ำเข้าไปมากกว่านั้นเพื่อให้โซเดียมในร่างกายมันต่ำเร็วกว่านั้นเนื่องจากผลของเหงื่อที่มันออกไปแล้วทำให้ความเข้มข้นของโซเดียมในร่างกายเราสูงขึ้น ตรงนี้อาจจะงงนิดนึงไม่เป็นไรครับฟังอีกรอบหนึ่งช้าๆก็ได้มันจะได้เข้าใจโดยเฉพาะนักศึกษาแพทย์นะครับตรงนี้สำหรับคนทั่วไปไม่เป็นไรครับปล่อยผ่านไปดีกว่าเพื่อความสนุกสนานผมก็เล่าให้ฟังเล่นๆเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเราคิดกันจริงๆเนี่ยคุณปั๊บน่าจะกินน้ำ 5-7 ลิตร นะครับแล้วในเวลาเท่าไหร่ ตรงนี้ต้องสำคัญละ คนทั่วไปที่มีไตปกตินะครับแล้วก็มีเหงื่อออกได้ตามปกติเนี่ย เราสามารถกินน้ำได้ประมาณสัก1ลิตรต่อชั่วโมงโดยที่ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าเกิดคุณกินเร็วกว่านั้นแล้วล่ะก็ร่างกายมันจะขับน้ำออกไม่ทันครับ พอขับออกไม่ทันปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโซเดียมมันต่ำลงในร่างกายแบบกรณีของคุณปั๊บนี่แหละนะครับ อย่างไรก็ตามครับ1ลิตรต่อชั่วโมง มันอาจจะ ไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่ากรณีของคุณปั๊บเนื่องจากว่ามีความเครียดทางด้านร่างกายที่แสดง บนเวทีเรื่อยๆเนี่ยนะครับเขาก็จะทำให้เกิดภาวะที่ มีฮอร์โมน ADH antidiuretic hormone เมื่อกี้ออกมาเยอะขึ้น พอมันออกมาเยอะขึ้นเขาจะเก็บน้ำไว้ในร่างกายเยอะขึ้นทำให้โซเดียมเนี่ยมันต่ำได้เร็วมากแม้กระทั่งตัวเองเนี่ยดื่มน้ำเข้าไปไม่ได้เยอะขนาดนั้น นะครับ ดังนั้นตอนนี้ เท่าที่ดูๆแล้วนะครับคุณปั๊บเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้อง5ลิตรอ่ะผมเอาไว้กลางๆแล้วกันนะครับแล้ว5ลิตรนี่อาจจะดื่มในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงด้วยซ้ำไปทำให้เกิดภาวะ โซเดียมที่มันต่ำจนถึงขั้นอันตรายขนาดนี้ นะครับ น่าจะเป็นประมาณนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ต่อจากนี้ ผลเลือดของคุณปั๊บโปเตโต้บอกอะไรเราได้บ้าง นะครับตรงนี้ต้องมารู้แล้วของคุณปั๊บโปเตโต้เนี่ยผลเลือดที่เขาโชว์ออกในสื่อก็จะมีโซเดียม124มีคลอไรด์92โพแทสเซียม4แล้วก็ค่าไบคาร์บอเนตอยู่ที่ 23.1 ค่าไต blood urea nitrogen 13แล้วก็ค่าครีเอตินิน 0.9 พวกนี้มันคืออะไร ผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังทีละอันไปเลยนะครับ ประเด็นแรกสิ่งที่ผมวิเคราะห์ก็คือสิ่งหนึ่งซึ่งเรียกว่า anion gap นะครับ anion gap หมายความว่า ปกติในร่างกายประจุบวกกับประจุลบมันควรจะเท่ากันนะครับมันควรจะเท่ากันแล้วในทางการแพทย์เนี่ยเรามีค่าหนึ่งเรียกว่า anion gap โดยการที่เราเอาโซเดียมที่เราตรวจมาเนี่ย ไปลบด้วยคลอไรด์แล้วก็ลบด้วยไบคาร์บอเนตนะครับ ค่าปกติมันควรจะอยู่ 12 หรือต่ำกว่า ถ้ามันสูงมากๆเลยเนี่ยแสดงว่าเราต้องมีไอออนลบซ่อนอยู่ในร่างกายที่ปกติเราไม่ได้ตรวจนะครับ แล้วมันจะเป็นอะไรนั้นมันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องไปหา นะครับ ซึ่งภาวะนี้แสดงว่าในร่างกายมีกรดเกินในร่างกายจากเหตุผลอะไรสักอย่าง โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นจากการออกกำลังกายก็จะเป็นกรดแลคติกนะครับ ของคุณปั๊บ โปเตโต้เนี่ยถ้าเอา 124 นะครับ มาลบด้วย 92 แล้วก็ลบด้วย 23.1 มันก็ได้ออกมาประมาณ 9 ซึ่ง 9 เนี่ยต่ำกว่า 12 ไม่ถือว่าผิดปกติ แสดงว่าไม่ได้มีกรดเกินในร่างกาย อันนี้ประการแรกละซึ่งอันนี้มันสำคัญมากเวลาจะวิเคราะห์อะไรอื่นต่อไปว่านอกจากเป็นกรดแล้วมีภาวะเป็นด่างซ่อนในร่างกายไหมนะครับ ของคุณปั๊บ โปเตโต้เนี่ยไม่มี ตัวที่ 2 ที่ผมดูนะครับก็คือว่า โซเดียมเนี่ยกับคลอไรด์ทั้งคู่เนี่ยมันต่ำคลอไรด์ของคุณปั๊บเนี่ยก็ต่ำนะครับ มันต่ำด้วยสัดส่วนพอดีกันหรือไม่ ตรงนี้สำคัญ โดยปกติ คลอไรด์เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 80% ของโซเดียม แล้วมันจะไปไหนไปด้วยกัน โซเดียมออกมาทางเหงื่อ คลอไรด์ก็ออกมาด้วย โซเดียมออกไปทางปัสสาวะ คลอไรด์ก็ออกมาด้วย มันจะไปด้วยกันแบบนี้นะครับ และถ้าเกิดอัตราส่วนของมันไม่ใช่ว่าโซเดียม 100% แล้วคลอไรด์ 80% ถ้ามันไม่เป็นแบบนี้แล้วล่ะก็แสดงว่าต้องมีความผิดปกติอย่างอื่นนะครับ ของคุณปั๊บเนี่ยผมก็คำนวณมาแล้ว มันยังอยู่ในช่วงประมาณสัก 80% อยู่ ใกล้ๆ 80% นะครับ ก็ยังถือว่าโอเค 124 กับ 92 ยังถือว่ายังมันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติมันไม่ไปในทิศทางเดียวกันล่ะ เช่นโซเดียมมันต่ำแล้ว แต่คลอไรด์อ่ะแทนที่มันจะต่ำลงมามันแทบไม่ค่อยต่ำเลย แสดงว่าต้องมีภาวะคลอไรด์เกินในร่างกาย ด้วยเหตุผลอะไรสักอย่าง เช่น ภาวะที่เกิดไตมันมีการขับกรดผิดปกติ โรคอันนึงซึ่งเรียกว่า renal tubular acidosis นะครับ ก็จะเกิดภาวะคลอไรด์เกินได้ หรือว่ามันมีบางคนที่ มีท้องเสียนะครับ ชนิดที่มันมีปัญหากับคลอไรด์ก็จะเกิดภาวะนี้ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ แต่กรณีของคุณปั๊บไม่ใช่แบบนั้นทั้งคู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือสมมุติว่าโซเดียมมันต่ำลงมาคลอไรด์ต่ำอ่ะแต่มันต่ำมากกว่าปกติเยอะเลย แสดงว่าร่างกายต้องมีการเสียคลอไรด์ไปทางอื่นด้วยแล้วแหละนะครับจะเสียไปทางท้องเสียเมื่อกี้ก็เหมือนกันท้องเสียมันมีได้2แบบนะแบบเสียคลอไรด์กับแบบไม่เสียคลอไรด์นะครับหรือว่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะฮะคลื่นไส้อาเจียนเยอะๆเลย เพราะว่าในท้องเราเนี่ยมันมีกรดไฮโดรคลอริกนะครับซึ่งไฮโดรคลอริกมันก็มีคลอไรด์เป็นส่วนประกอบ ถ้ามันอ้วกออกไปเยอะๆ เราก็เสียส่วนนี้ออกไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดปัญหานะครับ ตรงนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง มันบอกว่าคุณปั๊บ โปเตโต้เนี่ยไม่ได้อ้วกเยอะครับ ใช่ไหมเพราะว่าถ้าอ้วกเยอะจริงๆเนี่ยคลอไรด์ต้องต่ำกว่านี้มากเลยนี่คลอไรด์กับโซเดียมมันยังต่ำอยู่ในสัดส่วนที่เรารับได้อยู่มันไม่ได้ต่ำไปเยอะขนาดนั้นนะครับ และ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ตรงนี้เนี่ย คือเราสามารถคำนวณ ความหนืดหรือ osmolarity ของเลือดได้ นะครับ จริงๆเนี่ยเราจะคำนวณว่ามันต่ำแค่ไหนได้เราต้องรู้ค่ากลูโคสในร่างกายก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถคำนวณได้เป๊ะๆนะครับ แต่ว่าผมลองคำนวณเล่นๆโดยเอาค่ากลูโคสปกติแล้วกันสัก 90 อย่างเงี้ยมันกลางๆไม่ต่ำไม่สูงนะครับกลูโคสของคนเราเนี่ย ถ้าในภาวะที่เราไม่ได้กินอะไรมานะ แล้วมัน 100 หรือมากกว่านะครับ แสดงว่าเราเริ่มดื้ออินซูลิน ถ้า 126 2 ครั้งเป็นต้นไปนั่นแหละเราเป็นเบาหวานแล้วนะครับ นะนี่ผมก็เลยเอาค่ากลูโคสแบบกลางๆสัก 90 แล้วกันนะครับ มันจะมีสูตรที่คิดเรื่องพวกนี้นะครับ ผมก็คิดมาแล้วของคุณปั๊บโปเตโต้เนี่ยค่า osmolarity อยู่ที่ 258 ซึ่งถือว่าต่ำนะครับ ต่ำเลยแหละนะโดยคนปกติมันจะอยู่ที่ 270 ถึง 290 แถวๆนั้น ถ้า 258 ต่ำ แสดงว่ามันเวลาไปที่สมองปุ๊บ มันจะทำให้น้ำ เข้าไปในเซลล์สมอง สมองก็บวมและเกิดเรื่องได้นะครับ อันนี้เราก็รู้ แต่มันจะมีบางกรณีครับที่ osmolarity เวลาเราคำนวณออกมาแล้วเนี่ย มันดูไม่สมดุลกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือเวลาเราวัด osmolarity กับเวลาที่เราคำนวณ มันไม่เท่ากัน มันไม่เหมือนกันนะครับ พวกนั้นก็จะเป็นพวกกรณีพิเศษ เช่น เราอาจจะมีสารอย่างอื่น เช่นกลูโคสสูงมากๆในร่างกายก็จะเป็นปัญหานั้นได้ เรามี พวกยาต่างๆ เช่นยาแมนิทอลก็เป็นแบบนั้นได้นะฮะหรือโปรตีนอะไรผิดปกติสักอย่างในเลือดก็เป็นแบบนั้นได้ ดังนั้นเราจึงเป็นในนิสิตแพทย์เนี่ยจำเป็นต้องรู้ว่าเฮ้ยคำนวณแล้วมันเหมือนหรือมันต่างยังไง มันมีความสำคัญยังไงบ้างนะครับ แต่ตรงนี้ไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นนะครับ เราก็ไม่ต้องไปคิดมากกับมัน อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าคุณปั๊บโปเตโต้เนี่ย เขาได้น้ำเกินใช่ไหมจากที่เราคิดคร่าวๆอ่ะ แล้วน้ำของเขาเนี่ยมันมีข้อ พิสูจน์อะไรไหมที่บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีอาการขาดน้ำแล้วเนี่ยเป็นภาวะน้ำเกินจริงๆในร่างกายเลยทำให้โซเดียมในร่างกายของเขามันถูกเจือจางลง มีครับอะไรอ่ะ ค่า blood urea nitrogen กับค่า ตัวครีเอตินีนครับ BUN หรือ blood urea nitrogen ของคุณปั๊บเนี่ยอยู่ที่ 13 แล้วก็ตัวครีเอตินินอยู่ที่ 0.9 นะครับสองค่านี้มันอยู่ค่อนข้างปกตินะครับ ค่อนข้างปกติ และโดยทั่วไปถ้าเกิด BUN เกิน 20 เป็นต้นไป โดยที่ครีเอตินินปกติเนี่ยแสดงว่าเราน่าจะมีอาการขาดน้ำได้ ในภาวะทั่วๆไปนะครับ แต่มันจะมีภาวะยกเว้น เช่น ถ้าเรามีเลือดออกในทางเดินอาหารนะค่า BUN มันจะสูงแต่ค่าครีเอตินินของเราจะปกตินะครับ กรณีแบบนี้ไม่ใช่เลือดออกทางเดินอาหารเราก็รู้อยู่แล้วว่าคุณปั๊บเนี่ยไม่ได้มีปัญหาตรงนี้นั้น ถ้าค่า BUN มันปกติได้แสดงว่าต่อให้เขาเสียเหงื่อเขาก็จะต้องดื่มน้ำเข้าไปทดแทนทำให้ร่างกายได้น้ำเพียงพอค่า BUN มันเลยไม่พุ่งทะยานเกินตัว 20 ไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้ก็คืออัตราส่วนระหว่างครีเอตินีนกับตัว BUN โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่า ค่าของ BUN มันสูงกว่าค่าครีเอตินีนเกิน 20 เท่าแล้วก็มันจะแปลได้ว่าคนคนนี้น่าจะมีภาวะขาดน้ำร่วมด้วยนะครับ 0.9 กับ 13 มันไม่ถึง 20 เท่าครับนะฮะมันก็อาจจะ 14 15 เท่ายังถือว่าโอเคอยู่ยังไม่ได้ถือว่าขาดน้ำแต่ก็ดูแล้วค่อนข้างอาจจะมีการสูญเสียน้ำไปบ้างนะครับตรงนี้ก็จะบอกเราได้ อีกตัวหนึ่งที่บอกเราได้ก็คือตัวไบคาร์บอเนตที่ 23 ครับไบคาร์บอเนตของเราเนี่ยโดยทั่วไปมันจะอยู่ที่ 24 เป๊ะๆเลย นะครับเป๊ะๆเป๊ะมากเลยตัวนี้ถ้ามันลดลงมานิดนึงเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่าโดยเฉพาะ ถ้ามันต่ำกว่านั้นมากๆเช่น 20 21 อย่างเงี้ยแสดงว่า ถ้าไบคาร์บอเนตเนี่ย มันต่ำในร่างกายนะอ๋อตรงนี้หลายคนจะไม่เข้าใจ ถ้าไบคาร์บอเนตมันต่ำในร่างกายเนี่ยร่างกายของเราจะเป็นกรดได้นะครับถ้ามันสูงเราจะเป็นด่างนะครับตรงนี้เราต้องรู้ไว้อย่างหนึ่ง และเวลาที่เราขาดน้ำมากๆมันจะเกิดภาวะหนึ่งที่เรียกว่า contraction alkalosis contraction แปลว่าการหดนะ alkalosis แปลว่าเลือดมันกลายไปเป็นด่าง และทำไมเราขาดน้ำแล้วเลือดเป็นด่าง มันก็เพราะว่ามีการกระตุ้น ฮอร์โมนในกลุ่มหนึ่งเรียกว่า renin angiotensin aldosterone system นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่กักเก็บน้ำไว้ให้กับร่างกายได้แต่ว่า ผลของฮอร์โมนอัลโดสเตอโรนเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายของเรา ขับกรดออกไปข้างนอกแล้วด่างมันก็จะเกิดในร่างกายทำให้เวลาที่เราขาดน้ำร่างกายสร้างฮอร์โมนเพื่อให้เก็บกักน้ำไว้ในร่างกายผลพลอยได้ของมันก็คือด่างเพิ่มในร่างกายด้วยครับ มันก็เลยจะทำให้ยิ่งมีภาวะเป็นด่างมากขึ้นกว่านี้อีก และถ้าเกิดคุณปั๊บอ้วกมากๆใช่ไหมอ้วกมันเป็นการสูญเสียคลอไรด์ด้วยซึ่งเป็นตัวคลอไรด์เป็นกรดและอ้วกเนี่ยมันเป็นการสูญเสียน้ำออกไปด้วยมันก็จะยิ่งกระตุ้นระบบฮอร์โมนนี้ทำให้ยิ่งเกิดความเป็นด่างในร่างกายดังนั้นกรณีของคุณปั๊บโปเตโต้เนี่ยมันไม่เป็นด่างครับมันค่อนไปทางกรดนิดนึงด้วย มันเลยทำให้ผมคิดว่าคุณปั๊บเนี่ยไม่ได้อ้วกเยอะขนาดนั้นอาจจะมีแค่สับสนมึนงงนะครับพูดไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็มีเริ่มมีคลื่นไส้อาเจียนบ้างนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นแต่อาจจะไม่ได้อ้วกแบบเยอะๆอ้วกไม่หยุดขนาดนั้นนะครับ ดังนั้น เราจะเห็นได้ว่าเพียงแค่ผลแลบแค่นี้เราสามารถแปลอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเราสามารถเดาได้เลยว่าเรื่องราวของคุณปั๊บกับผลเลือดที่ออกมามันตรงกันไหมถ้ามันตรงกันโอเคดีแต่ปัญหาคือถ้าเมื่อไหร่มันไม่ตรงกันแล้วล่ะก็เรา มีหน้าที่ที่จะต้องหาว่าทำไมมันถึงไม่ตรงกันเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาที่ของสองอย่างข้อมูลที่เราได้ จากแลบกับข้อมูลที่เราได้จากประวัติมันไม่เหมือนกันแล้วล่ะก็ มันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ที่เรายังไม่รู้และเราต้องไปแก้ไขก็ได้ครับตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะฮะสำหรับแพทย์ซึ่งบางทีผลเลือดดูไม่มีอะไรเราก็แก้โซเดียมเดี๋ยวมันก็หายละ แต่ถ้าเราลืมดูว่าเฮ้ย มันไม่เห็นไปด้วยกันกับประวัติที่เขาให้เลย แล้วเรารักษาไปตามนี้แล้วเราปล่อยไปนะ นั่นแหละครับช่วงเวลาที่จะเกิดเรื่องสำหรับน้องๆนิสิตนักศึกษาแพทย์โดยเฉพาะเวลาที่เราจบไปเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากเวลาที่เราอยู่เวรเยอะๆงานหนักนะครับแล้วเราเห็นผลแลบธรรมดาแก้ไปธรรมดา นั่นแหละครับที่จะเกิดเรื่อง นะ ทีนี้ของกรณีคุณปั๊บเนี่ยนะครับเราต้องแก้ไขยังไง ตรงนี้สำคัญละ เวลาที่มีค่าโซเดียมที่ต่ำจนกระทั่งเกิดอาการแบบนั้นขึ้นมาได้เนี่ยเราต้องรีบเอาโซเดียมขึ้นมาให้เร็วนะครับแต่จะไม่ให้มันเร็วจนเกินไปเพราะว่าถ้ามันเร็วจนเกินไป สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันจะทำให้สมองของเขาเนี่ยเกิดปัญหาอันหนึ่งนะครับ อันนี้เราเรียกภาวะนี้ว่า ODS นะครับ Osmotic Demyelinating Syndrome นะครับ ตัวเนี้ยมันจะทำให้เกิดการตายของระบบประสาทแล้วอันนั้นคือถ้ามันเกิดขึ้นแล้วนะไม่มีการย้อนกลับแล้วครับมันเกิดแล้วเกิดเลยไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ด้วยคนไข้อาจจะกลายเป็นคนไข้ที่แบบพูดไม่ได้ติดเตียงหรือมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตขึ้นมาเลยก็ได้ พวกนั้นน่ะเรามักจะเจอในคนไข้ที่ดื่มเหล้าเยอะๆแล้วเกิดโซเดียมต่ำแล้วเรารีบไปแก้หรือเกิดพวกนั้นได้หรือคนไข้ที่มีภาวะทุพโภชนาการมากๆซึ่งเราก็เจอในคนที่ดื่มเหล้านะเพราะว่าวันๆเขาดื่มแต่เหล้าเขาไม่ทำอะไรพวกนี้ก็จะเจอได้ดังนั้นต้องระมัดระวังในการแก้ไขโซเดียมไม่ให้มันสูงขึ้นเร็วจนเกินไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เราจะมีวิธีในการแก้โซเดียมเราก็ต้องลองไปดูแต่โดยทั่วๆไปนะครับวิธีการแก้ในกรณีของคุณปั๊บเนี่ยคือข้อแรกไม่ให้ดื่มน้ำเพิ่มละ เพราะถ้าดื่มน้ำเพิ่มมันจะเป็นรุนแรงขึ้นน้ำที่มันเกินเนี่ยเดี๋ยวร่างกายจะสามารถปัสสาวะออกมาได้เองนะครับส่วนถ้ามีอาการเราอาจจะให้โซเดียมเข้มข้นเข้าไปในร่างกายนะครับนิดหน่อยเพื่อที่จะให้มันสูงขึ้นมาแต่เราก็ต้องเจาะดูค่าโซเดียมของเลือดทุกๆประมาณ 3-4 ชั่วโมงให้แน่ใจว่าเราไม่ได้แก้ไขเร็วจนเกินไปเพราะว่าในทางการแพทย์นะครับไม่ว่าคุณจะคำนวณดีคำนวณเป๊ะแค่ไหนมีข้อมูลครบทุกอย่างแค่ไหน ร่างกายคน มันไม่ตรงไปตรงมาเหมือนกับการคำนวณครับ ดังนั้นต่อให้เราคำนวณเป๊ะเหมือนหมอไตเป๊ะเลยเนี่ยเราต้องตรวจให้ชัวร์ว่าตกลงแล้วเนี่ยที่เราคำนวณมันถูกต้องหรือเปล่ามันอาจจะพลาดคลาดเคลื่อนเราก็ต้องมีการปรับเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จำเป็นจะต้องทำนะครับ พอเราแก้ไขโซเดียมแล้วเนี่ยจริงๆในช่วง 24 ชั่วโมงแรกเราไม่อยากจะให้มันกลับมาแบบปกติเป๊ะขนาดนั้นนะครับเราให้มันขึ้นมาเล็กนิดหน่อยนิดหน่อยก็พอประมาณสัก 6 อย่างเงี้ยกำลังพอดีไม่ได้เร็วเกินไปกว่านั้นถ้ามัน 124 แล้วกลายไปเป็น140 ทันทีอันนี้เกิดเรื่องแน่ๆนะครับก็ต้องอย่าทำแบบนั้น ถ้าน้องๆคนไหนที่แก้ไขโซเดียมแล้วอยู่ๆมันพุ่งเร็วเกินไปนะครับ ตรงนี้ต้องรีบตามหมอที่เป็นรุ่นพี่มาช่วยแล้วเพราะว่ามันจะต้องทำให้มันเจือจางลงมาเหมือนเดิมด้วยการเอาน้ำเติมเข้าไปไม่งั้นเนี่ยจะแย่ได้นะครับส่วนน้ำเติมเข้าไปแค่ไหนแล้วแต่กรณีที่เราแก้ไขนะครับ ดังนั้นโดยสรุปนะครับ คนไหนที่วิ่งมาราธอนออกกำลังกายมากๆนะครับร้องเพลงเล่นอะไรกิจกรรมมากๆหรือมีความเครียดทั้งร่างกายทั้งด้านจิตใจหรือมีการเจ็บปวดนะครับพวกนี้จะเกิดภาวะโซเดียมต่ำได้ง่ายมากเลยนะครับจากการที่มีฮอร์โมน ADH หลั่งขึ้นมาเก็บน้ำไว้ในร่างกายแล้วถ้าเกิดว่าโซเดียมต่ำง่ายแล้วเรายิ่งดื่มน้ำเข้าไปเร็วๆเนี่ยอันเนี้ยเป็นอันตรายมากกว่าเดิมนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับเราไม่ควรจะดื่มน้ำเกิน1ลิตรต่อชั่วโมง ไม่ควรเกิน1ลิตรต่อชั่วโมง แต่ถ้ามันหิวน้ำแล้วมันจำเป็นจะต้องดื่มเช่นนักร้องที่อยากจะให้เส้นเสียงของเราเนี่ยมันชุ่มชื้นตลอดเวลาเพราะเราต้องร้องหลายชั่วโมงวิธีก็คือดื่มน้ำที่มันมีเกลือแร่อยู่ในนั้นครับมีทั้งโซเดียมอยู่ในนั้นมีทุกอย่างอยู่ในนั้นมันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของโซเดียมต่ำในร่างกายนะครับส่วนจะดื่มยี่ห้ออะไรนั้นแล้วแต่ชอบเลยครับก็เลือกเอายี่ห้อที่ตัวเองถูกใจละกันมีเกลือแร่ทั้งอย่างในนั้นครบเราก็จะได้ดื่มโดยที่เราไม่ต้องกังวลปัญหาเรื่องนี้นะครับสำหรับนักวิ่งมาราธอน ถ้าใครอยู่ตามเต็นท์ของ คนช่วยเหลือนักวิ่งมาราธอนหรือพวกที่วิ่งอัลตร้ามาราธอนพวกนี้ มันจะมีบางคนที่อยู่ๆแล้วล้มฟุบไปเลยนะครับแล้วหมดแรงนะฮะแล้วก็พวกนี้โซเดียมในร่างกายต่ำมากๆนะครับเราจะต้องรีบฉีดโซเดียมเข้มข้นเข้าไปในร่างกายเลยซึ่งที่อเมริกาเนี่ยจะมีอันนึงซึ่งเรียกเป็นโซเดียมอยู่ที่ 21% ฉีดเข้าไป แอมพูหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มโซเดียมในร่างกายอย่างรวดเร็วแล้วก็ทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยกลับสู่ปกติได้เร็วที่สุดก่อนที่จะพาส่งโรงพยาบาลนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับในรายละเอียดการรักษายังไงนั้นเกี่ยวข้องกับภาวะนี้อันเนี้ยจะต้องมีการไปฝึกฝนเอาเองแต่ผมหวังว่าวันนี้ในเรื่องที่อธิบายไปทั้งหมดนะครับจะทำให้คนทุกคนเห็นถึงข้อมูลที่มีอย่างจำกัดเราสามารถตีความอะไรได้เยอะแยะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณปั๊บโปเตโต้และเราสามารถรู้ได้ด้วยว่าน้ำที่ดื่มเข้าไปมันแค่ไหนโดยประมาณแล้วก็เราจะป้องกันภาวะนี้ต่อไปในอนาคตได้อย่างไรนะครับโอเควันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ